สวัสดีค่ะ น้องเตือนใจสวัสดีค่ะ
เอาเอา ก่อน
ป้าจอยสวัสดีค่ะ
เอาเอาไปสิลูก
พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันนะคะมื้อนี้กลับมาเบิ้งไอ้น้องสาวกับพี่สาวหั่นหั่นดูกมันเด้อค่ะ ที่หั่นไปปลูกใดคะ
อันปลูกนี่แล้วจ้ะมองตัดอ้อยออกเนี่ยว่าให้มันตุ้มไว้ มืออื่นที่ไปใส่อ้อยก่อน
อ๋อ
จ้ะ
ปลูกให้ครูคำพันธุ์ที่
ให้เจ้าของน้ำละจ้ะน้ำกันละคนละครึ่ง
ที่ โอเคค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
ปลูกเพราะเราได้เสียงานเรียนนะครูคำพันธ์ก็ได้
แม่นเรามักเสียหญ้าอยู่แล้ว ปลูกโลดปลูกโลด
พอพอเสียก็ไปเสียของน้องน้ำก็ได้แล้ว มัน
<laughs>
มันได้ออกเป็นยูทูบแล้วหัวใหญ่สีไก่
อ่า
มันก็ตื่นเต้นแล้ว
<laughs> มันได้ออก YouTube มันตื่นเต้นแล้วหัวใหญ่ที
เห็นว่าแม่นั่นดีด้วยกันคนดูแลสนใจไปเว้าน้ำนะ
เออ โอเคค่ะ
พืชก็ได้
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ เด้อ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องครูคำพันธุ์ ตุลากัน พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ